เรื่องราวลึกลับ ตำนานเหนือโลก History of Universe กินรี คนไทยเราคุ้นเคยกับกินรี จากงานทางด้านศิลปะสมัยเก่าที่มีอยู่หลากหลาย ทั้งภาพจิตรกรรมที่นิยมวาดไว้ในที่ต่างๆ และรูปปั้นที่มักประดับไว้ตามสถานที่สำคัญด้วย แต่ที่เด่นชัดที่สุดคือ วรรณคดีเรื่องพระสุธน มโนรา ซึ่งจะได้กล่าวอีกครั้งท้ายเรื่อง ตามตำนานบันทึกว่านอกจากกินรีที่เป็นเพศหญิงแล้ว ยังมีกินนรที่เป็นเพศชายอีกด้วย สัตว์ทั้งสองอาศัยอยู่ที่เชิงเขาไกรลาสในป่าหิมพานต์ โดยรูปลักษณ์ของกินรีและกินนรค่อนข้างประหลาด คือมีร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์ ส่วนท่อนล่างเป็นนก มีปีกบินได้ จึงมักไปไหนมาไหนด้วยการบินอย่างนกเสมอ ต้นกำเนิดแท้จริงของกินรีไม่แน่ชัด ยังไม่พบตำราใดบันทึกไว้ชัดเจน แต่ในเทวประวัติของพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่า เมื่อท้าวอิสราชออกประพาสป่า และพลัดหลงเข้าไปในเขตหวงห้ามของพระศิวะนั้น ท้าวอิสราชและบริวารทั้งหมดได้ถูกสาปให้กลายเป็นผู้หญิง ต่อมานางอีลา ซึ่งก็คือท้าวอิสราชที่ถูกสาปให้เป็นหญิงนั่นเอง พร้อมด้วยบริวารลงมาเล่นน้ำใกล้อาสมของพระพุทธ เมื่อพระพุทธได้เห็นนางเข้าก็นึกหลงรัก จึงรับนางมาเป็นชายา และได้เสกให้บริวารของนางทั้งหมดกลายเป็นกินรี พวกเจ้าอาศัยอยู่ที่นี่ ข้าจะหาผลาหารมาให้กินมิให้อดอยาก พระพุทธกล่าวแก่กินรีทั้งหมด และหากพวกเจ้าเหงา ข้าจะจัดหากิมบุรุษมาให้เป็นสามีของพวกเจ้าอีกด้วย ซึ่งกิมบุรุษก็คือกินนรนั่นเอง ดังนั้นเราจึงยึดถือเอาว่าทั้งกินรีและกินนรต่างก็มีต้นกำเนิดมาจากการเสกของพระพุทธ ก็คงไม่ผิดไปนัก ขณะเดียวกันความเชื่อทางฝั่งตะวันตกในหนังสือของพีทอมัส ได้กล่าวว่า ที่เชิงเขาพระสุเมรุเป็นที่อยู่ของคนธรรพ์ กินนรและนักสิทธิ์ และยังบอกว่าคนธรรพ์กับนักสิทธิ์เป็นเชื้อสายเดียวกัน ส่วนในภัลลาติชาดกกล่าวว่ากินนรมีอายุ 1,000 ปี และโดยปกตินั้นกินนรกลัวน้ำเป็นที่สุด ซึ่งนิสัยอันนี้น่าจะขัดแย้งกับอุปนิสัยของกินนรในเรื่องพระสุธนมโนราที่เราคุ้นเคยกัน เพราะนางมโนราชอบไปเล่นน้ำที่สระกลางป่าหิมพานต์จนถูกพรานบุญดักจับตัวไปได้ กัลลาติชาดกได้แบ่งกินนรออกเป็น7ประเภทด้วยกันคือ 1. เทวกินนร เป็นพวกเทพกินนร ครึ่งเทวดาครึ่งนก เป็นประเภทที่คนไทยคุ้นเคยกันดี 2. จันทกินรา มาจากนิทานชาดก เรื่องจันทกินรี มีรูปกายเป็นคนแต่มีปีก 3. ทุมกินรา น่าจะเป็นพวกที่อาศัยอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้ 4. ทันทมานกินรา ชนิดนี้น่าจะมีอะไรคล้ายๆกับนกทันทิมา ซึ่งเป็นนกปากยาวดุจมีไม้เท้าอยู่บนใบบัว 5. โกนตกินรา ยังเป็นปริศนาอยู่ ไม่มีใครทราบว่ามีลักษณะอย่างใดกันแน่ 6. สกุลกินรา เป็นกินนรที่มีร่างท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นนก แต่ไม่ได้เป็นเทวดาเหมือนประเภทที่หนึ่ง 7. กันนปาวรุณกินรา ยังไม่ทราบว่ามีรูปลักษณะใดเช่นกัน ดังที่กล่าวไว้ข้างต้น นางกินรีมีอยู่ในวรรณกรรมไทยหลายเรื่อง เรื่องที่แพร่หลายที่สุดก็คือ เรื่องพระสุธนมโนรา อันมีเรื่องย่อดังต่อไปนี้ นางมโนราเป็นธิดาองค์เล็กของท้าวทุมราช ผู้เป็นพระยากินนร นางมีพระพี่นางอีก6องค์ ล้วนมีหน้าตาเหมือนๆกัน งดงามยิ่งกว่านางมนุษย์ รูปร่างหน้าตาของพวกเขาเหมือนมนุษย์ แต่มีปีกและหางที่ถอดออกได้ เมื่อใส่ปีกใส่หางแล้ว กินนรก็สามารถบินไปยังที่ต่างๆได้ นางมโนราและพี่น้องทั้ง6ได้ไปเล่นน้ำที่สระน้ำอโนดาต เจอพรานบุญที่ต้องการจับตัวนางกินรี เพราะเห็นว่านางงดงามคู่ควรแก่พระสุธน โดยพระสุธนเป็นโอรสแห่งเมืองปัญจานคร พรานบุญจึงไปยืมบ่วงนาคบาศจากท้าวชมพูจิต พญานาคราช ซึ่งได้ให้ยืมบ่วงนาคบาศ เพราะพรานบุญเคยช่วยชีวิตเอาไว้ และเห็นว่าพระสุธนกับนางมโนราเป็นเนื้อคู่กัน พรานบุญได้จับนางมโนราไปถวายแก่พระสุธน พระสุธนเห็นเข้าก็เกิดหลงรักนาง และพานางกลับเมือง และได้อภิเษกกัน ต่อมาปุโรหิตคนหนึ่งได้เกิดจิตอาฆาตแค้นแก่พระสุทน เพราะว่าพระสุทนไม่ให้ตำแหน่งแก่บุตรของตน เมื่อถึงคราวเกิดสงคราม พระสุทนออกไปรบ พระบิดาได้ทรงพระสุบิน ปุโรหิตได้ทำนายว่าจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ ให้นำนางมโนราไปบูชายัญ ซึ่งพระบิดาก็ได้ยินยอมตามนั้น นางมโนรารู้เข้าก็เกิดตกใจ จึงออกอุบาย เพื่อขอปีกกับหางของนางคืน เพื่อร่ายรำหน้ากองไฟก่อนจะตาย เมื่อนางได้ปีกกับหางแล้ว นางก็ร่ายรำได้สักพัก ก็บินหนีไป ไปเจอฤาษีก็ได้กล่าวกับฤาษีว่า หากพระสุทนตามมาให้บอกว่าไม่ต้องตามนางไป เพราะมีพยันอันตรายมากมาย และได้ฝากภูษาและธรรมรงค์ให้พระสุทน เมื่อนางมโนราได้กลับไปที่เมืองก็จะได้มีพิธีชำระล้างกลิ่นอายมนุษย์ ฝ่ายพระสุทนที่กลับมาจากสงคราม ได้ลงโทษปุโรหิตและติดตามหานางมโนรา เมื่อเจอพระฤาษี พระสุทนจะติดตามนางมโนราต่อไป โดยมีพระฤาษีคอยช่วยเหลือ เป็นเพราะเวรกรรมแต่ชาติที่แล้ว นั่นก็คือนางมโนรา คือพระนางเมรี และพระสุทนก็คือพระรถเสน ทำให้พระสุทนได้รับความลำบากมาก เมื่อพระสุทนมาถึงสระน้ำอโนดาต ได้แอบเอาพระธรรมรงค์ใส่ลงในคนโท เมื่อนางกินรีนางหนึ่ง ซึ่งนางกินรีได้นำน้ำนั้นไปส่งให้นางมโนรา พระธรรมรงค์ได้ตกลงมาที่แขนของนางพอดี ทำให้นางรู้ว่าพระสุทนมาหานาง นางจึงได้แจ้งแก่พระบิดา ซึ่งพระบิดาต้องการทราบว่าพระสุทนมีความรักจริงต่อนางมโนราหรือไม่ ได้รับพระสุทนมาที่เมือง และให้พระสุทนบอกว่านางไหนคือนางมโนรา ซึ่งนางมโนราและพี่ๆก็มีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกัน ร้อนถึงองค์อินทร์ต้องแปลงกายมาเป็นแมลงวันทอง จับที่ผมของนางมโนรา ทำให้นางมโนราและพระสุทนได้เคียงคู่อยู่อย่างมีความสุข เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปค่ะ